สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ กับ NayrunyaReview และวันนี้เนเองก็ไม่พลาดนะคะ เนก็ได้ไปร่วมงานยิปซีแฟร์ครั้งที่ 6 The Magic of Love ด้วยค่ะ โดยจุดประสงค์คือ เนตั้งใจจะไปซื้อผ้ารองไพ่เนอะเพราะเนยังไม่มีผ้าแบบดีๆไปใช้ ก็เลยได้ผ้ามา2ผืนอย่างนี้นะคะ นั่นคือจุดประสงค์แรก ซึ่งสิ่งที่ได้ตามมาหลังจากนั้นก็คือ <laughs> นี่เลยค่ะ <laughs> คือจุดประสงค์คือเนแค่ต้องการที่จะไปซื้อผ้ารองไพ่ ซึ่งแน่นอนว่าสายสะสมไพ่นี้ พอไปเดินงานนี่คือตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ เพราะในงานนั้นน่ะ มีของมาเปิดบูธเยอะมากๆเลยนะคะ ศิลปินหลายๆท่านเลย โดยผ้าปูรองไพ่ผืนนี้นะคะ 2ผืนนี้ได้มาจากการสุ่มค่ะ โดยจะเป็นการสุ่มผ้าผืนละ 200 บาทนะคะ เนสุ่มมาจากร้าน More and Bryant ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาจะให้สุ่มกี่รอบก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่คุณ โดยที่คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้มองว่าในถุงนั้นมีผ้าลายอะไร เพราะว่ามันจะเป็นถุงทึบเนาะ เพราะฉะนั้น 2 อันนี้คือสิ่งที่เนสุ่มได้มา อันนึงจะเป็นลายเหมือนหัวมันฝรั่งนะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นลายนางฟ้าค่ะ ซึ่งน่ารักมากๆ แล้วผ้าเขาก็จะเป็นผ้านุ่มๆนะคะ อันนี้คือลูบแบบลูบได้เลยนุ่มๆ มั่นใจได้เลยว่าถ้าเอามาปูรองไพ่แล้วอะ ไพ่ไม่เป็นรอยแน่นอนค่ะ โดยดูแล้วนะคะ เหมือนเขาบอกว่า แนะนำให้ซักมือเนอะ ห้ามซักเครื่อง แล้วก็ถ้าสมมติผ้ามันจะมีรอยยับจากการที่เขาพับมาเนอะ เพราะว่ามันต้องอยู่ในถุง ก็สามารถเอาไปซัก แล้วก็รีดได้ค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเรียบเหมือนเดิมเนาะ ส่วนสิ่งที่ไม่คาดคิดที่เนได้มาจากงานนี้ก็คือ ซองสุ่มค่ะ อันนี้จะเป็นซองสุ่มแบบว่าสุ่มการ์ด3ใบเนาะ โดยจริงๆคือถ้าสุ่มการ์ด3ใบอ่ะจะ40บาท แต่ถ้าเราอยากลองหมุนกาชาดู ก็คือคุณได้แล้วแน่ๆ การ์ด3ใบ ถ้าคุณได้ลูกสีขาว แต่เหมือนมันจะมีลูกสีแดงกับสีน้ำเงินมั้ง ถ้าเราสุ่มในราคา50บาทจะได้ร่วมลุ้นอันนั้นค่ะ ลูกสีแดงกับสีน้ำเงินจะมีของแจก อันนึงจะเป็นสำรับไพ่แบบเต็ม ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่ก็คือเนก็ยอมจ่ายราคา50บาทเพื่อที่จะไปลองหมุนมา1สุ่มนะคะ และนี่คือสิ่งที่ได้มาค่ะ แน่นอนว่าเกลือค่ะ ก็คือไม่ได้ไพ่เต็มสำรับนะคะ ก็คือได้ลูกสีขาวมา ก็คือเป็นซองสุ่มปกติค่ะ จะเป็นไพ่ Ace of Cup Ace of Cup แล้วก็ The Hangman นะคะ โดยอันนี้ก็จะเป็นหน้าไพ่ปกติของทางร้านเขาเลยค่ะ เนจำไม่ได้ว่าร้านเขาชื่ออะไร แต่จะเป็นร้านที่ขายไพ่อันนี้โดยเฉพาะเลย เขาจะเป็นไพ่ทาโร่ห่านนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ดูสิ แต่คือเนก็ไม่กล้าซื้อเต็มสำรับเนอะ มันจะเสียหายหลายแสนเกินไป <laughs> ซื้อไปค่อนข้างเยอะแบบเยอะอย่างมากเลย จากตั้งเป้าเอาไว้ว่าแค่ต้องการที่จะซื้อผ้าปู กลายเป็นได้อย่างอื่นมาเพียบเลยค่ะ ส่วนอย่างที่สองที่เนเดินผ่านแล้วก็ซื้อมาคืออันนี้ Wild Child Tarot คือสวยมากๆ คือเป็นงานรูปแบบเหมือนสีน้ำนะคะ ข้างในไพ่ตอนที่ไปดู คือข้อดีของการไปงานเนี้ยค่ะ ร้านส่วนมากเขาจะเปิดมีตัวอย่างไพ่ให้เลย ก็คือสามารถไปเปิดดูไพ่ทีละใบได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะซื้อ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าดูจากรูปภาพหรือดูจากแค่หน้ากล่อง เพราะว่าพอไปในงานนี้เราสามารถดูได้ทีละใบเลย เนก็นั่งเปิดดูคร่าวๆนะคะว่าเหมือนมันถูกชะตากันไหม แล้วก็สามารถอ่านเขารู้เรื่องหรือเปล่า มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าต่อกันติดไหม และแน่นอนว่าซื้อมาอย่างนี้แล้ว นั่นหมายถึงเนต่อกันติดนะคะ <laughs> สำหรับอันนี้เดี๋ยวเนก็จะทำคลิปรีวิวโดยเฉพาะอีกคลิปหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้เนยังขออนุญาตไม่แกะนะคะ และอีกอันนึงคืออันนี้ ไอโบค่ะ <laughs> น่ารักเนาะ ของ Stray Cat ค่ะ ซึ่งน่ารักแบบมากๆ คือจริงๆอะเนติดตามศิลปินคนนี้มานานแล้วนะคะ เพราะว่าเขาทำไพ่น่ารักหลายอันเลย มีทั้งแบบมีกระต่าย มีนกฮูก แล้วก็มีเป็นเหมือนรวมสัตว์ต่างๆ แล้วก็มีอันนี้ที่จะเป็นไพ่สำหรับสุนัขโดยเฉพาะ คือชื่อสำรับก็บอกแล้วเนอะว่าไอโบ <laughs> แต่คือก่อนหน้านี้ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่อยากซื้อเนอะ คือเนจะเป็นอย่างนี้กับไพ่อะค่ะ คืออารมณ์ว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกเหมือนไม่ มันยังต่อกันไม่ติด มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ว่าสวยนะ ชอบลายเส้นอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่มีความรู้สึกที่ว่าอยากจะซื้อตอนนั้นเลย มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งนี่ก็ถึงโอกาสถึงเวลาที่สมควรแล้วค่ะ เนถึงได้เขาเข้ามานะคะ <laughs> คือเนไปหลายงานมากเลย แล้วก็เห็นเขามานานแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าแบบว่าอยากจะได้เขามา แต่พอคราวนี้พอไปแตะปุ๊บอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเรียกร้องที่ว่าเนควรต้องพาเขากลับมาบ้านด้วยนะ ก็เลยเรียบร้อยเลยค่ะ ได้มาอีก2สำรับ จากที่แค่จะไปซื้อผ้า อ้อ แล้วก็ สำหรับทาง Stray Cat นะคะ ถ้าซื้อในงานนี้ นอกจากจะได้ราคาพิเศษแล้ว ยังมีแถมอันนี้ด้วยค่ะ พวงกุญแจ การ์ดทาโร่ ของซีรีส์ลูน่าลาปินนะคะ จะเป็นไพ่ทาโร่ Love ค่ะสำหรับอันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นการ์ดจริงๆเลยค่ะ แล้วเขาก็เอามาติดอะคริลิกเนาะ เอามาทำเป็นพวงกุญแจ ของแถมอันที่1ของทาง Stray Cat และอย่างที่2ก็คืออันนี้ ไพ่ เขาเลยนะ ไพ่ราศีค่ะ นี่ จะเป็นไพ่ดำข้างหลังเป็นฟอยล์ทอง ส่วนข้างหน้าทองและเคลือบโฮโลแกรมเนาะ สวยมากๆ และแน่นอนเลือกราศีสิงห์มานะคะ เพราะเนอยู่ในราศีสิงห์ค่ะ <laughs> ก็เลยเป็นเลือกไพ่ใบนี้มา ซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ สำหรับใครที่ไปในงานนี้แล้วไป และสนใจบูธของคุณทาง Stray Cat นะคะ คือ ตอนแรกเนก็เกือบไม่รู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้ เพราะว่า งานน่ะจะมี2ชั้นค่ะ คือชั้น 1ปกติกับชั้นใต้ดิน และทาง Stray Cat เขาอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไปงานอย่าลืมนะคะ เดินบันไดลงไปที่ชั้นใต้ดินได้ค่ะ ยังมีบูธอีกหลายๆบูธเลยที่อยู่ชั้นใต้ดินแล้วเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะตอนที่เนไปอ่ะชั้น1อ่ะคนแน่นเลยค่ะ แต่พอลงมาชั้นใต้ดินคนมันบางตาลงไปเยอะเลย เชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าข้างล่างมีบูธด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครยังสนใจที่จะไปงานนี้ยังไปทันนะคะ วันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคม ปี 2567 ค่ะ ที่หอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพ ซึ่งเดินทางง่ายมากๆแบบมากๆเลยค่ะ เพราะเราสามารถนั่ง BTS นะคะ ไปที่สยาม แล้วต่อจากสยามไปอีกแค่1สถานีเพื่อไปสถานีสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ ซึ่งพอลงแล้วมันจะมีทางเชื่อมเข้าหอศิลป์ได้เลย ก็คือตรงไปแล้วก็ถึงงานทันทีเลยค่ะ และทุกคนก็จะได้ซื้อสินค้าที่ ราคาพิเศษเนาะ หลายๆสำรับเลยมีราคาพิเศษที่เฉพาะงานนี้ ให้หลายๆสำรับลดราคาตั้งแต่ 200 บาท ไปจนถึง 400-500 บาทเลยก็มีค่ะ อย่างผ้าปูไพ่เนี่ย จากราคาปกติน่าจะสัก 300-400 มั้งคะ ถ้าเป็นแบบว่าเลือกลายเองเนาะ แต่นี้ในเลือกที่จะเป็นสุ่มก็สุ่มละ 200 เอง ก็คือ การไปครั้งเนี้ยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สำหรับการไป สำหรับสายที่สะสมสินค้า ไพ่หรือผ้าปูหนังสือก็มีนะคะ สำหรับใครที่สนใจ เนขอแนะนำว่า ไม่ควรพลาดเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกเนก็ลังเลว่าจะไปหรือจะไม่ไปดี สุดท้ายก็ตัดสินใจไปเนอะ แล้วเนก็ไม่รู้สึกผิดหวังเลยค่ะ กับการไปครั้งนี้ และสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าข้างในไพ่เป็นยังไง เดี๋ยวเนจะมีคลิปต่อๆไปที่จะรีวิวไพ่แบบเทียบกันกับตัว Rider Waite ดั้งเดิมเนอะ ช่องเนจะทำรีวิวไพ่แบบนี้ค่ะ ห่างหายไปนานแล้วเดี๋ยวจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นเปิดไพ่อันนี้เทียบกับไพ่ดั้งเดิม อันนี้ก็เช่นกันเนก็จะเปิดเทียบกับไพ่ดั้งเดิมให้นะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า คุณดูแล้วอ่ะ คุณสามารถตีความไพ่นั้นได้ดีมากแค่ไหนเนาะ สำหรับวันนี้NayRunyaReviewขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนได้นะคะ คุณไปแล้วหรือยังไม่ไปยังไงก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ บ๊ายบาย